ชมไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจ พลังบวกนะคะ พาชมดอกแคคตัสสวยๆ อันนี้ใครเนาะไม่เคย อ๋อ ไม่เคยหนีงาน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ คุณอายก็ทักทายไม่เคยหนีงานนะคะ ชมแคคตัสสวยๆค่ะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ สวยมากเลย วันนี้วันหยุดไปเที่ยวไหนกันคะ เดี๋ยวพาชม นี่ดอก อันนี้ออกดอกแล้วนะคะ วันนี้ออกดอกแล้ว ดอกแคคตัสนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยไหมคะ ดอกแคคตัส รอตั้งนานค่ะ รอตั้งนานกว่าจะออกดอกมาให้ดู มาให้ชมกันนะคะ กว่าจะมีดอกมาให้ชมกัน ปีนี้ออกดอกช้ามากเลยค่ะ ปกติต้นปีก็จะมีให้ชมแล้ว ปีนี้ช้ามาก ขอบคุณค่ะ คุณแชร์วนไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชมดอกแคคตัสนะคะ รดน้ำยังไงครับ ก็รด แบบรดนิดเดียวอะค่ะ รดนิดเดียว ไม่ต้องรดทุกวันก็ได้นะคะ ไม่ต้องรดทุกวัน 3 วันหรือ 4 วันรดครั้งหนึ่งนะคะ แคคตัสเขาไม่ชอบน้ำนะคะ เขาไม่ชอบน้ำ ใช้บัวเล็กๆ แบบต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะมีบัวแบบเล็กๆนะคะ ค่อยๆรดไป ครับผมทักทายเช่นกันครับ อ้ายนะคะ ไม่เคยหนีงาน บันทึกไฮไลท์หน่อยดีกว่า ตรงไหนเนาะบันทึกไฮไลท์ ตอนนี้เขา อ้าว กดยังไง ต้อง อ๋อ 1 นาทีขึ้นไป อ๋อ ยังไม่ถึงนาทีเหรอ 0 อ๋อ ยังไม่ถึงนาทีบันทึกไม่ได้เนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ สวยมากครับ ขอบคุณค่ะ มืออาจจะสั่นไปหน่อย <laughs> มือสั่นไปหน่อยหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอันอื่นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มี ดอกชวนชมนะคะ ชวนชมสีเหลือง <laughs> พามาชมดอกไม้นะคะ วันนี้ ชมดอกไม้ พอดีอยู่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยพามาชมดอกไม้ แม่บาย สวัสดีค่ะแม่บาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พาชมดอกไม้ค่ะ ดอกชวนชมค่ะ คุณไม่เคยหนีงาน แม่ใบทักทายคุณไม่เคยหนีงานนะคะ สวัสดีแม่ใบนะคะ ไม่เคยหนีงานสวัสดีแม่ใบ อากาศร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ เหงื่อเต็มหน้าเลย <laughs> เหงื่อเต็มหน้าเลย แต่ว่าก็อยากถ่ายดอกไม้สวยๆให้ชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ